โอ้ยดูชี้ใครมา ดูชี้ใครมานู่นดูชี้ใครมา ข้าวผัด ข้าวผัด ตายแท้มึงมุนแท้มึงข้าวผัดมึง จำได้มันจำได้ขนาดนี้แล้ว คิดฮอดฉี่แตกเลยมาดูมันดีใจมันฉี่แตกเลย เออมันจำได้แน่เลยเนี่ยเพราะถ้าปกติหมาแปลกมามันเห่ามันกระโจนไปแล้วอะ จริงๆผมลืมไปแล้วว่าพี่จะมาวันนี้จริงๆจริงๆแล้วเมื่อเมื่อคืนพี่เขาบอกว่าเก่งส่ง location ให้พี่หน่อย ลืมเหมือนกันอ่ะจริงๆเช้านี้ก็ลืม เช้านี้ก็ลืม โอ้ยดูชี้ใครมาดูชี้ใครมานู่นดูชี้ใครมา ดูชี้ใครมาเนี่ยว้าย ข้าวผัด ข้าวผัด ผมลืม นี่เมื่อกี้พี่มาจอดหน้าบ้านผมยังคิดไม่ออกเลยว่าใครมา ผมลืมผมลืมลืมไปเลย มานี่มานี่มานี่ ข้าวผัด ข้าวผัด ตายแท้มึงมุนแท้มึงข้าวผัดมึง อุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวยสวยลูกสวยนะลูกเนี่ยลูกสวยนะลูกเจ้าลูกสาวลูก
จำได้หรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยจำได้จำได้มันเล่นขนาดนี้มันอุ้ย <laughs> ชนประตู จำได้มันจำได้ขนาดนี้แล้ว คิดฮอดฉี่แตกเลยมาดูมันดีใจมันฉี่แตกเลย แล้วมันก็ อุ้ยทำไมมันตัวเท่ากันเลยอ่ะ เออทำไมมันตัวเท่ากันเลยอ่ะหนูทำไมหนูตัวเท่ากันเลยลูกเออมันจำได้แน่เลยเนี่ยเพราะถ้าปกติหมาแปลกมามันเห่ามันกระโจนไปแล้วอ่ะเฮ้ยมันจำได้ จำได้จำได้แหละ ทำไมมันสวยจังเลยอ่ะลูก ทำไมสีขาวสวยจังเลยอ่ะแล้วทำไมดูสวยดูเป็นขี้จังเลยอ่ะ หุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะลูกพัด พัด ออกจากตรงนี้เปลี่ยนกลายเป็นผู้ดีหมดเลยลูกพัดดูนี่ยายยายยายอุ้มหน่อยยายอุ้มหน่อย โอ้ยพัดพัดลูกยายอุ้มหน่อยมันจะเล็ดมันจะเล็ดอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย ดูดิมันต้องจำได้แน่เลย
ตอนพอถึงหน้าบ้านเปิดประตูใจมันสั่น
ต้องจำได้แน่เลยอ่ะลูก มาให้เก่งไว้หัดตา เอ้ยคิดฮอดคิดฮอดจำได้เหรอลูกดูดูดูมันดูมันโอ้ยดูมันดิ หนูลูก มานี่ ยังไม่ได้อ้วก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาฉี่วิ่งมาฉี่ <laughs> วิ่งมาฉี่ดูดูหน่อยดูหน่อยโอ้ยดูผัดคิดถึงตาสิเนี่ยดูผัดคิดถึงตา ดูหน้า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 ผัดคิดถึงตาโอ้ย เดี๋ยว ไม่สนใจมาดูมันเล่นอย่างเดียวเลย เล่นเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยหนูน้อยเอ้ย ไอเนี่ยไอที่ติดเอ้ยอย่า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 หนูลูก ลูก มันจำได้เหรอวะ จำได้แน่เลยอ่ะมันดื้อขนาดเนี้ยพัด พัด เขาพัด ผัดก็ไม่ใช่ย่อยใช่ไหมพี่ ดื้อไม่ใช่ย่อยเหมือนกันใช่ไหม พัด ว้ายไปแล้ว พัดเอ้ย แล้วทำไมมันดูดื้อจังตอนลูก
เป็นหัวโจกนะขนาดไม่โต
กุลิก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  ไม่สนใจเลย หนูมันหลบมาอ้าวนึกว่าจะวิ่งมาหา วิ่งเลยมานี่พัด พัดเข้าบ้านไปแล้วพัด เขาพัด พัดมานี่ลูกพัดมานี่หน่อย พัดไอ้คิดถึง คิดถึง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 โอ้คิดถึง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  มานี่หน่อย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  มานี่หน่อยเหนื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 ่อยเล่นเยอะแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไป แม่หนูรู้ไหมว่าแม่หนูไม่ได้เอาหนูมาฝากนะแม่หนูเอาหนูมาทิ้ง พัด
อยู่เลย
พัดแม่หนูเอาหนูมาทิ้ง
อันนี้
อุ้ยมีของฝากด้วย
แบรนด์ของข้าวผัด ของยังข้าวผัด
บราวนี่
ข้าวผัดบราวนี่
ข้าวผัดบราวนี่ก็คือเอาเนื้อของข้าวผัดมาทำบราวนี่นั่นเองตัวนี้ก็คือหุ่นนะอันนี้คือเนื้อจริงๆของน้อง ไม่เห็นมีเบอร์ contact สั่งได้เลยก็สั่งที่เพจน้องข้าวผัดใช่ไหมนี่
ทักเพจได้เลยใช่ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็ที่ขายได้ก็จะเอาไปช่วยหมาจรจัด
ช่วยหมาจรจัดนะจ๊ะ
เงินที่ขายได้จากนี้นะคะส่วนหนึ่ง
ก็คือหลังจากนี้นะครับข้าวผัดก็กลายเป็นหมาจรจัดเป็นที่เรียบร้อย
เอามาปล่อยที่นี่นะ
เอามาปล่อยแม่ไปปีนถ้ำนาคาหนูก็หนูก็อยู่นี่นะ กลับมาก็เป็นขี้แล้วครับ เอาเลยลูกเอาให้เต็มที่คิดเหมือนจะได้เล่นกันวันนี้วันสุดท้ายคืนนี้หนูไม่ต้องนอนด้วยกันแน่แยก <laughs> มันเลื่อน มันเลื่อน อ้าวเรียบร้อยนอนเล่นน้ำเรียบร้อยต้องโดนตีแล้วไม้เรียวในมือคุณแม่สั่นแล้วลูก นอนกินน้ำ <laughs> เหมือนแม่เลยตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะครับทุกคนดื้อจริง เดี๋ยวจะฝากไว้กับเก่งหนึ่งคืนนะหนึ่งคืนหรือหนึ่งวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้หนึ่งคืนหนึ่งวัน
วันมาเอาวันที่ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้หกเนาะยี่สิบเจ็ด
มาเอาวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตายแน่ตายแน่
ใช่
วันเสาร์ยี่สิบเจ็ดพี่ขอที่นอนยางพารามาให้ด้วยมาฝากด้วยดูเจ้า <laughs> ดูเจ้ามันเหนื่อยเปลือก เปลือก เปลือก เอ้ยกูคิดยากน้ำเมียเด้อน้ำลูก เปลือก
มันมองเลย
เปลือก
มองเลย
เป็นไรอ่ะ ผิดหวังเหรอเมื่อกี้หลุดออกจากบ้านแล้วจับมาเร็วเหรอ โอ้ยแม่แม่แม่น้องผัดขายที่นอนยางพาราด้วยนะทุกคนมีบราวนี่ด้วย พอแล้วลูกพอแล้ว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  เรียบร้อย หนูจะต้องเป็นหมากำพร้าแม่แล้วลูกหนูต้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่มารับนะ เดี๋ยวแม่มารับนะลูกนะ พี่พี่ครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามีมีคนอยากได้ที่นอนยางพาราสั่งได้ที่ไหนอะครับ
ทักแชทในในเฟซคุณแม่ก็ได้ค่ะ
เฟซคุณแม่อยู่ที่หน้าเพจน้องข้าวสากมีไหมฮะ
น้องข้าวผัด
เอ้ยไม่ใช่ น้องข้าวผัดมีไหมครับ
มีค่ะ
หน้าเพจน้องข้าวผัดก็มี หน้า Facebook ของคุณแม่นะครับ ไปทักได้เข้าเพจน้องข้าวผัดก็ได้ ถ้าทักผ่านน้องข้าวผัดได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
พี่เขา confirm มาว่าเป็นที่นอนที่เอาไข่ไปวางครับตอนผมผมวางไข่ลงไปใช่ปะ <laughs> วางไข่เอาวางไข่ลงไปแล้วเหยียบไข่ไม่แตกได้นะ
ไข่ไก่นะคะ
แน่นอน
ไม่ได้ไข่นก
<laughs> แม่หนูจะไปแล้วลูกหนูกำลังจะโดนทิ้ง หนูกำลังจะโดนทิ้ง
มาแล้วนะ
อ๋อนึกว่าเดินไปหาแม่เดินไปกินน้ำ <laughs> หนูกำลังจะโดนทิ้งแล้วลูกรู้ตัวไหมเนี่ย ยังยังยังดิ้งอยู่ แม่ไปแล้วพัดพัด ไม่ได้สนใจเลยบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
สนอะไรอ่ะ
ไม่สนใจหรอก หนูกำลังจะโดนทิ้งลูกแม่หนูเอาหนูมาทิ้งเนี่ยเห็นไหม เจ้าเจ้าเจ้า ล็อกเลยครับพี่ ฟึบ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> พัด พัดแม่ไปแล้วลูก เขาผัดนู่นแม่ไปเดินแม่เดินไปนู่นแล้ว พัด ไม่สนใจแล้วเราสนใจมันเหล่นอยู่แล้วไปแล้วโดนทิ้งเป็นหมากำพร้าแล้ว มึงเละแท้มึง ตื่นก่อน ตื่นมาคุยกับพี่ๆเขาก่อน <laughs> อย่าบอกด้วยว่ารับ หนึ่งสองโอ้ยรับแล้ว <laughs> ตื่นกันลูก บอกพี่ๆเขาหน่อยว่าหลังจากดูคลิปจบแล้วนะฮะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ข้าวสากน้อยแล้วก็พี่ข้าวเต้า ข้าวสวยและข้าวเจ้าตรงนู้นด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของเด็กๆอ้ายอยากนอนสินอนแล้วไปนอนกัน <laughs> ลูก โอ้ยขอโทษว่าขอโทษ